เอ้ย น้องที่พาพัวมากินข้าวน้ำเด้อมันนี่
จ้า
แล้วก็จะเมื่อแล้ว
เขาถึงเมื่อป้าเหรอบ่
หนีป่าแล้ว
เขาเบื่อบ่
มาเชิงแล้วที่นี่ป่า
ได้เซิงอยู่บ่ หึ
กับใช่ เชิงตายอีหยัง แต่ละมือมันนอนโซฟาเบียเสียเวลาอะไรคะเออ ขันยามเมาพนอนรับปากโอย
อืม แต่ละมื้อแต่ละเดย์เพิ่นมีแต่ว่ากินเมาเมาสิมอมเขา สุดท้ายน่ะเมาก่อนเขา แล้วก็เซ็ตกูดจูดอยู่ห้อง
วันนี้เขาจะกลับไปเลยเขาจะกลับบ้านแล้ว
แซ่บเลยจำขวดไป
อีแม่เตรียมหาผ้าห่มนวมไว้เด้อ เอามาเช็ดน้ำตาให้น้องเจ้า
เจ็ดหัวมันแหลมไหลลงตะล่างรถ
เอื้อยก็ได้นะสิ
หรือเอาคุมาโต่งไว้ดีไปหดดอกไม้จักว่างาม หรือสิตาย
ตั้งไว้เชียงก่อน
สบายดีเด้อเนาะสบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนสบายดีตอนเช้าพี่น้องเช้าก็บ่เช้าแล้วเนาะตอนนี้แปดโมงกว่าแล้ว
ตำหมักเตงนะคะ
กำลังเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ
หมอแม่ตำหมักแตง กับปิ้งอัวตำถั่ว
นี่พุ่นน่ะ อันนี้ทอดปลา
คงนางแสง
ทอดปลาใส่น้ำมันพายเรา
ห้องคือบ่มีดวงคือบ่มาลาซื้อสี่หนึ่งผลออกหาหนึ่งเลข
เราสิล่อบ่ให้เขามี บ่ให้เขาเมือ
นี่ลอยคุณลอยผู้สี่หนึ่ง
อืมเอาบาด
เต็มเดียว
ถือเลขจะพอได้กับพอเลข
ลอยคุณลอยสี่หนึ่ง
เมนูอาหารเช้ามื้อนี้พี่น้องตำมักถั่วเนาะใส่มะกอกแซ่บๆกินกับข้าวเหนียวร้อนร้อน
ดวงนะเป็นอะไรเลย
โอ
มีแต่ซิวกับซิว
้ย อย่าไปคาดหวังอิหยังกับเลขกับหวย
ห่วย
เนาะ
เอื้อยนะกินคือมีเท่านี้เอื้อย
โอ้ก็มันมีสำนีเนาะ อืม
กัดกินมาแต่ง จวดจวด
ก็เรียกว่าเมื่อคืนนี้สิจัดหนักจัดเต็มเรากำลังสิเมือได้ข่าวว่าสินอนแต่หัวค่ำ
ป้าไปเที่ยงคืน
สุดท้ายมีแต่หลับก่อนเขา
เอาไป
แค่สองสกโต๊ะ
เจ้าบ่ สุหลับก่อนอ้ายเสืออีก
โต๊ะภูเขาเลย
ดีอาหารเช้านะทุกคนมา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 
มาแล้วมาแล้วจอไป
ป๊าด
ยำปลาแดกเลยเด้อกินเป็นบอ
เราแต่งตัวแล้วเรียบร้อย
ไปย่อไปพักลูกนะสี่มาเกาะลูกนี้
<laughs>
แล้วก็ใช้มะกอก
กระใส่มันละมามือ
เราสิเมือฟ้าแล้วทุกคน
แต่ห้าศาสตร์เขาเราก็เปิดอยู่ในนั้นเลยนะ
เบิ่งนี้ ลม ลมพัด อยู่แบบกันเองพี่น้องบ้านๆเนาะคนในเมืองมาอยู่บ้านนอกสิประมาณนี้แหละ
ระวังหัวตามไม้
อ้ายแล้วเจ้าอย่าเงยสูงเด้อเถียงเราเป็นเถียงที่มีระเบียบ
ฮะ หนาวก็นั่งพิงแดด
หนาว
เป็นเถียงต่ำเอายับมาอีกติแม่เราถึกแดดเด้อค่ะ
เล่นหนัก
ก็ตก
บ่
อุ่นแดดแหละ
เออ
กินข้าวเช้าพิงแดดนะทุกคนมาเด้อจ้า
แดดแทงมันออกแดดออกมาเอาเองมัน
มื้อนี้คือเป็นบ่บ่อยากสดบ่อยากใสดอก <laughs> เศร้าเลย
จับโลด
<laughs>
ที่อยู่หยัง
กินข้าวเช้าแล้วนี่ก็เมือแม่นบ่นี่
ตายเคยตัดแม่อ้วนก็ได้เฮ้ย
เพิ่นก็สิเมือส่งอยู่พู้นแหละพี่น้องสะหวันนะเขตเนาะ
ไว้ย่างเมื่อโดดเด้อ
ป๊าดโธ่ <laughs> เลาก็เว้าได้แต่หน้ากล้องนี่แหละ บัดทางหลังไมค์แล้วก็สิว่า แล้วพออยากออกเมือพู้น
เจ็บหนักมาก
<laughs> หน้าเอ้ย กินข้าวเช้าแล้วก็แยกย้ายพี่น้องอาหาร
ขึ้นเครื่องจังมอง
สามโมงสามโมงปลายมันจะไปเช็คเอาท์ออก
ขึ้นเครื่องเมื่อเวียงลาไปได้นี่
หึ
แพงอยู่ ขึ้นเครื่องอยู่สวรรค์เมื่อเวียง
ล้านปลาย
เออ
อืมจางโพโพ
โอ้ย อย่ากินเค็มหลาย
อืม
เรื่อง
อืม
ให้มันยังแหน่หมากไข่หลังนั่น
ใช่ยศจำที่มือเอื่อยค่ะ
ครับ
<laughs> เลาก็บ่กล้าเว้าแหล้วเนาะต่อหน้า เจ้าก็ช่างถาม
นี่เรียกว่ากินจ้างมัน เพิ่นมันจะพากินเข้มกินเข้มอยู่
อืม
เหมือนมากำลังมันด่างบ่หรือวะ
ใกล้เลยแหละ ขนาดลิ้นก็ยังบ่รู้รสชาติเลยเลาหั้น ป๊าด นั่งยนต์เมือเวียงเนาะทุกคน เราก็อยากมีโอกาสจักเทื่อหนึ่ง
จะมองไปเนาะ จะมองไปเนาะ
เราก็อยากขี่ยนต์ไป
เนาะ ไปเนาะ
ไป
คำดิส่วนแง่งแง่งมันจะไป
ไปเที่ยวนะ ไปเมืองเฟือง ก็ไปเป็นทริปสี่ห้าคนนี่พอดีเดะ
เนาะไปฮอดแล้วก็ไปเมารถรถแบบ ไปทั่วมองหันมองนี่เลย
อืม
หลายคนมันดีอย่างดีคือห่างกัน
แต่ความจริงเขาเจ้ามีทัวร์ในนี่เดะ
มานั่งเด้อ
ในเซโนในสะหวันนะเขตนี่ จ่ายคนละสองสามพันก็คือ แต่ว่าอันนั้นมันเป็นรถตู้
ตอนกูไปไทยคือกัน แล้วก็มีอันนั้นแล้วก็
ไปติ หากแต่ว่าไปแบบนี้มันก็สิสะดวกสบายบ่อนแบบ
มื้อละหกพัน
อันนี้บ่ฮอด เพราะมันเที่ยวอยู่ในลาว
มื้อละหกพันที่กูกูไป
มันเด้อสิกินก่อนบ่
วัดหลวงพ่อ
เด้อ ตำมักถั่วกับเป็นอั่ว
มันกินกันอยู่
มันหานบ่ได้อาด
อืม ไปเมือ
เออเชื่อมันปลาละนะบ้าหึงตัว
เออก็นั่นได้ออกมานะ มันอาจแต่ปกติซื่อๆเขามาปลดดึงไปแล้วก็แล้วแหละมันแม่นที่มีกล่องวงจร เอาแม่ใกล้ไม่เป็นยังไง เอาไปทางอะไรใช่อีก อ่า
ตายแล้ว
อยู่ซื่อๆก็สักบ่ได้
มันเป็นแบบว่าหั้นน่ะบ่จักเพาะที่มันหัวซุบเข้าเพืองน่ะ
ไปน้อยนะ
บัดแล้วมันก็รอดนะ
ไปแล้วก็ไปอ่ะ มันหนาวบ่
มีแต่เมนูอาหารบ้านบ้านพี่น้องตำบักถั่วเนาะ จ้ำแจ่วจั่งซี้ล่ะบ้านเรา
มันไปบ่ได้ อย่างมันน่าแซงเมื่อเมื่อ
น่าสนาจังลงคลองเพิ่นจะลงไปเล่นคลองของเขา
อ๋อนำเขาอั่นละเบานี่
มากถ้ามันหนาวเหรอจึงจะไปบ่
เอาไปคลองมาหมดเลย
มาเทื่อหน้าว่าซั่นถามเลาดูเลายังสิมาอีกบ่อ้ายจักว่าเลาหลาบแล้วแม่นจัก
ถามที่มันก็สัมภาษณ์ที่ล่ะ
<laughs> อ้ายเมือแล้วสิมิดเลยแม่นจักยังสิลงมาอีกบ่เทื่อหน้านี่
อย่าหลาม
มาสงกรานต์ที่ลงมาอยู่
อืม
โอ้ สงกรานต์สิมาอีกเด้อทุกคนเนาะ
ถามความรู้สึก
มาหลิ้นสงกรานต์อยู่พี้ เป็นจั่งใดเจ้าได้รู้จักอำมาลาและอ้ายพอได้มาสัมผัสอีหลี
อบอุ่นอบอุ่น
มันก็ตามมันเบิดก่อน
โอ๊ย บ่แม่นนักข่าวเนาะ
สิมาเจาะจงตะกู
ซ้อนกัดเลาบ่เป็นดอกพี่น้อง เป็นผักกาดซอมแบบเลาบ่ได้ดอก <laughs> ไผสิอยากมาซอมอยู่ช่องอำมาลา อ่า เอ่อ สวรรค์นี่นะผิดหวังเติบอยู่เนาะ บ่ได้เป็นคนที่แบบอยากรู้อยากเห็นขนาดนั้นหั้นนะ <laughs> เราสิแบบถ่ายพอผ่านผ่านพอ
จริงๆมันก็จะคุยกับเคนไปแล้วมันบ่กล้าเว้า
เราซื่อซื่ออยู่ เราแบบ ในความรู้สึกเราบ่ค่อยอยากรู้นะ
ยังชื่อตะแตะเขาบ่
บักเธอนะ
เลาเอามาให้
แล้วช่องทุ่ง
อ๋อ เลามาขายให้
มันไปบ่คืน
แม่มันเหรอ
แม่มันก็
บ่ยินเสียงมาหามันไปไง
เดี๋ยวไปครับหนังมันจะเบิดมันจะเบิด
เจ้าก็ให้อ้ายเลาถือเมือเวียง มาทอดอยู่เวียง
อาจจะแจ้งถึงเครื่องบ้าง
ปะเขาจะเอาขึ้น
ไปนะ มันเบิดนัก
นี่ยาวเขาบ่
อืม
เจ้าขึ้นคนเดียวบ่มื้อนี้คะ ขึ้นไปส่งเลานี่ขึ้นคนเดียวบ่ ป๊าดโถ
บันแน่ มื้อเช้าสิลงมา
โอ้
ไปนอนกับผู้บ่าว
อือ
เยอะกับกับรางนะ
หืม
เบิ่งเด้อไปไปกันมา
ก็ไปที่
กับรถกับราง
ขับรถขับราง
ใส่ทั้งเกลือ ใส่ทั้งซอสทั้งรสดีก็ยังจาง
เนาะ
จะเอาหาย
เอาว่าพอดีหอมน่ะ
ตอด
มันเค็มมันคือจะเอา
อีพ่อกินตามลาวไปแล้ว
มื้ออื่นมาให้จะไปกินปลา
กินอยู่ไส
ง่ายสุด
จักแล้วมันบ่ได้ว่าแนวใด
ไม่ไหวกูลงมาแต่สวรรค์
มันบ่ได้บอกว่ามื้อใดเฮ้ มันบ่ได้บอกเราว่า
จะกินในใช้ของมันขนองมันเออ จะเอาอยู่ใส่ป่านะว่าแม่น้ำทะเล
กลางน้องเอา
สาววันซื้อนางก็ได้พินแล้วพี่น้องเนาะ กรอกแล้วเรียบร้อยเงินเข้าแล้วมั้ง มื้อวานนี้ให้บ่าวบอยเฮ็ดให้ ก็ดีใจนำนางหลังจากที่เฮ็ดมาสามสี่ห้าเดือนเนาะ
อืม
แต่ว่าก็ถือว่าไวนะ
ทั้งก็ได้ทุนนะ
ไม่เนี่ย
เพราะว่าเฮ็ดนำหลังเราก็
มันไหนเนาะ
อืม
แป๊บเดียวก็ได้
ทั้งก็ได้ทุน เพราะยังยา <coughs> ยาก็ซื้อโทรศัพท์ให้เป็นหมื่นเนาะ
อืม
น่าให้ดีใจลูกไผ่ได้เงินแบบนี้
สั้นย่าผู้จีให้เลี้ยงบ่เลี้ยงผู้เดินป่าผู้บ่
แม่น่ะ
ตอน
อืม
ตอนนั้นป้าน่ะก็ ย่าเพิ่นฝากเงินมาเลี้ยงเป็ดนี่
ต้องประทันผ่านกาห้องเพิ่นระยะแต่บ่ได้กินคาย
อืม
มาเปิดช่องมาทามค่ายไว้แล้ว เราก็พาล่างค่ายเด้อ บรรลุไพ่เอาได้เงินเราก็ล่างอีก หากินได้โต
ตอนออกใหม่ใหม่นี่ก็เป็นเรื่องที่ดีเนาะทุกคน แล้วก็เฮ็ดจั่งใดเราสิสามารถใช้ ให้ถ่ายให้มันไปรอดกับอีกเรื่องหนึ่งเนาะ อีหลีเดะ ถ้าแบบว่าคันมันบ่ขึ้นนี่ก็แฮ่งกะท้อ แต่คันอยู่หลายหลายคนเที่ยวไปมาหาสู่มันก็สิได้เรื่อยเรื่อยอยู่
คลิปเพิ่นก็มาฝีมือเฮาไปงานนั่นเอง
อืม
ทำไว้ได้ ได้ในอันนั้นน่ะ
ใครอยู่มันยังดันให้นะ
ได้คุณอะไร
คลิปนั้นแปดพันมื้อวานนี่ก็หมื่นพี่น้อง นี่แหละ เพิ่นถ่ายอำมาลา
หลังจากเดือนนี้ไปพิษเดือนนี้ก็โอ๊ยเนี่ยตลอดเดือน
เดือนนี้เป็นเดือนที่ได้เงินน้อยที่สุดเลยเดะทุกคน มันก็แบบเริ่มต้นจากเดือนหนึ่งไปนี่นะเนาะ
พอค่าบัตรเติมเงินบ่
เรานี่ก็คือสิลดลงมาครึ่งหนึ่ง เรื่องรายได้นะ เพราะฉะนั้นนะขอให้ทุกคน
อย่าบ่ให้ครึ่ง
เบิ่งโฆษณาให้สวรรค์เด้อพี่น้องเนาะ โฆษณาน่ะมันสิน้อยลงเนาะ เพราะว่าเขาเจ้าถอนโฆษณา
อีแม่มันสอนบ่ง่าย
แล้วก็เฮ็ดให้เราได้เงินน้อยเนาะ ถึงวิวสิหลายก็สิได้อยู่ประมาณสองสามเหรียญ
คิดแต่เรียนช่องเรียน
ต่อคลิปหนึ่งนะพี่น้อง มันสิเป็นประมาณนี้
มาแล้วอย่างเรา
แต่ก็อย่าฟ้าวท้อเนาะ เฮ็ดไปเรื่อยเรื่อย นี่แหละอำมาลาก็เลาสิอยู่แต่ช่วงนี้แหละ เดี๋ยวอ้าย อั่น เสือเลากลับเมือเพิ่นก็สิบ่ได้ถ่ายคลิปแหละบัดนี้ค่ะ บ่ได้เป็นอันอยู่อันกินแล้วเพิ่นสิคิดฮอดเลา <laughs> เลาบ่มีจิตใจอยากถ่ายดอก
ก็สิมีคนตามใจอยู่หั่นแหละ
อื
อืม
ม
สิง้อบ่
<laughs> ว้าโธ่ แม่ท่าเบิ่งเลาเด้อนี่นะ <laughs> เดี๋ยวก็กระสือกระสือ เบิ่งคนบ่ง้อเดะนี่ค่ะ
ไปเวียกเลยมาละมือ
แม่น
มาถ่ายคลิปเดี๋ยวเมื่อ
ถ้ามื้อใดเรามาแต่เช้าหั้นเรา
บ่ายไม่ได้มาใหม่
มีเวียก
เรียกร่วมอยู่วัดนะ
แม่บอก
แม่นนะ เขาเจ้าจะเฮ็ดสมโภชบ่
อืม
ใครมีคนบวชต่อ
ต้องเยอะมึงเนี่ยหัวแตกแล้วเอามาแล้วไว้
ไปลงท่านนะครับ
เมื่อยได้งานชมโพ
บ่ ข้อยบ่อยากเฮ็ด
เด็ดจำเจาะเด็ดแจ๊ะ
ข้อยบ่ทันอยากเฮ็ดงานนี้ ข้อยขอผ่านก่อน
อืมยิ้มละ
คุณอิ่มไหม
ยิ้มละ
อิ่มนะว่ามากินข้าวเงินเดือดก็อิ่ม
อืมอืม
เมื่อคนนอกแนวกินก็บ่แซ่บบ่แซ่บบ่ประวัติแล้วเมือง
แซ่บแซ่บเป็นอย่างแซ่บแซ่บ
ตักจะมาชั่วแปะ
พวกมันกัน
น่ะ
เริ่มผ้าจับกับประแดกตัว
สมพอเราจั่งอยากเมือหั้นแหละ
<laughs>
อาหารบ่รู้
ใครว่าเราก็กินเนื้อแล้ว
บ้านเราก็จั่งซี้แหละพี่น้อง มันบ่ได้มีปลาแซลมอกแซลมอนเนาะ ทะลอกทะเลก็บ่ใกล้
บริมีตลาดกันย่างจุมือเด้
มีแต่ปลาทู แต่ว่าอยู่แถวในเมืองเขาเจ้าสิแบบว่าอั่น
เนาะ บ่คือในเมืองนั้นนั่งตลาดจุมือจุมือเนาะ
อยากอิหยังยามมื้อเช้าเขาเจ้าจะมีเฮ็ดแนวกินแบบที่ขายแล้วเนาะ
อืมน่ะลืมบอก
เขาเจ้าสิมีแบบว่าตลาดแลงกับข้าวที่แบบว่าพร้อมกินน่ะเนาะ
เขาต้องใช้เงินลงเฮือนก็ใช้เงิน
อืม
แม้แต่น้ำกิน
ข้าวเดะ
เขาก็ซื้อกิน
ข้าวก็ซื้อเนาะทุกคน
เขาก็เห็นมา
คือทุกอย่างอยู่ในเมืองนี่มันใช้เงินเบิด แต่ว่าอยู่บ้านเรามันก็สิดีอยู่อย่างหนึ่ง คือบักถั่วบักแตงนี่เราก็บ่ได้ซื้อ ข้าวเราก็บ่ได้ซื้อนะทุกคนเนาะ เราปลูกกินเอง เราเฮ็ดเอา บางอย่างที่เราซื้อ มันก็น้อยนะ น้อยกว่าแบบอยู่ในเมืองเนาะ ค่าใช้จ่ายน่ะ
ลืมถามอีกหน่อยวันคือบอกไฟเมยออกมานำวัน
เขาลงมาบ่
ขึ้นเฮือนบ่อื่น
เจ้าก็ไป
อืมจักในใด
อีแม่น่ะมีงานอีกแล้วจ้า
ที่ไปนำบ่
ไปบนรถอะ
ไปตั้งตีชี่ผู้ที่แม่นยาพ่อก็เสียไปแต่บ้านเฮายาพ่อสององค์ ขึ้นเฮือนบ่ซาอยู่สวรรค์รักแปด
ในอำมาลาเดะเขาบ่ได้เว้าเจ้าติ
เขาบอกว่ามันนับ ก็มันก็บ่ไป
ชอบกูก็ไปจนมากเขาก็ว่า กูไปไป
งานญาติพี่น้อง ขึ้นเรือนใหม่ปีก่อนน่ะอีแม่ไปขึ้นอยู่เวียง
อืม
มึงกูสิถาอยู่หัว ถ่ายสวรรค์
ขึ้นเฮือน
ถ่ายไปเล่นอยู่งานเล่าอยู่สวรรค์
อือ แบบนั้นก็ได้เดะ
สิแหละแล้วจุดจุดพักของสิแหละบัดนี้
อะไรนะ
อ้ายแหละอยู่หั้น
เฮือนเรา
อ๋อ
อ่ะ
มันอันจุดอยู่อันอยู่อันสวรรค์
อืม
ส่งยากูดังพักยาเขา
เทศอยู่ฮะ
มันก็ปะสิมาแต่เงินก็มาเฮ็ดน้ำไม้ชาเนาะ
เขาส่ง อืมรถเก่งมันก็ได้เดี๋ยวเฮือนมันก็เฮ็ดช่องห้องน้อยๆน่ะได้แล้วมันได้อยู่นำแม่
นี่เนาะ เออ
เขาจะอยู่นำภาษา
อืมใจช่องเฮาเขต
อืม
มันบ่ได้อยู่ที่ว่าเฮ็ดงานนำไผมันอยู่ที่เขาเจ้าเก็บเงินบ่อีหลีเงินน่ะเดือนน่ะสิน้อยหรือสิหลายมันขึ้นอยู่กับเราพี่น้องถ้าเราใช้หลายก็คือบ่มีต่อให้เงินเดือนส่ำใดก็คือกันเนาะ
อืมแล้วมันก็รับจอบรับแจก
มันอยู่ที่ว่าเราเก็บได้ส่ำใด
ส่งยาอันนี้ก็มีการติดหนี้บ่จ่ายได้เฮ้ยเองเห็นมาแต่เวียงนำเขาเขาเลาะถามยามานำทางนะเงินค่ายาน่ะเช่นน่ะ
เก็บเก่งส่ำใด อืม
เอาบางหะเขาก็ไปจ่ายเลย
แหละว่าถามยังนั่นก็บ่ได้อีนายอันนี้
จั่งซั้นแหละของซื้อของขายก็มีเซ็นเป็นธรรมดา
เออเองวะ
เนาะ มีแต่ขายซื้อทองนี่แหละที่เซ็นบ่ได้
มันใจสดเนาะ
พูดเขาลงฮอดปักเซ่ผมบ่อนก็จ่ายยากันให้บอกเขามาเธอรถช่องคันสามคัน
ยานี่บ่แม่นยาม้าเดะพี่น้องเนาะ ยาປິ່นปัวคนน่ะ เขาเจ้าเป็นหมอแบบเป็นเภสัชหั้นน่ะ
อืม
ทางไทยสิเอิ้นแบบนี้แหละ
มีเบิดยาเขา
เขาอยู่บริษัทการยา
อืมเขาอยู่บริษัทยา
อืม ยาปัวคนไข้เป็นโรคนั้นโรคนี้ซี้นะ
จำหน่ายแต่ละแขวงละเมือง
ตอนนั้นเพิ่นมาหา ไอ้ส
พอเป็นหมอแล้วก็เรียนในสายที่หมู่บ่เรียนแล้วก็แบบ คนเรียนน้อยนะเนาะ สายการยาก็แบบ ทางมาสอนเว้าถึงฝั่งลาวเด้อทุกคนอันนี้ค่ะ ส่วนหลายไผก็อยากเป็นแต่หมอผ่าตัดหมออันนั้นอันนี้ที่ไปเรียน
ขายยาบ่
แต่
ขายยา
แต่พอหมอขายยาน่ะ
อีคำนั่นนะ ขายยาฟรีจักปีปีมาสามปี
อืม
ก็บ่ได้เงิน
ขายยาในห้องหมอ
อืม
บ่ได้บรรจุ บ่ได้เงินจำก่อน
เอื้อยคำอะนะ คำนี้
อืม
เอ้าแต่กี้เลาเรียนการยาบ่
ไม่ได้อะ
ก็อยู่ในห้องห้องหมอในเมืองกัน
อืม
เออ
ถ้าสู้แล้วตกไปมีเงินเดือน
มันก็ไปจบมาแต่เวียงอ่ะ
โอ้
ของก็รู้ แต่กี้รู้แต่ว่าเลาไปเรียนแต่เราบ่รู้ว่าเลาไปเรียนหยัง โอเคแล้วทุกคนไปหากินข้าวกินน้ำก่อนเนาะ คลิปนี้สวรรค์คือสิได้ขออนุญาตลาแหละเด้อ เราขอบใจเบิดซุผู้ซุคนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้สวรรค์เด้อพี่น้องเนาะ ไปแล้วสบายดี พ้อกันคลิปหน้าเด้
สบายดีปีใหม่เด้อพี่น้อง
อเนาะ